สวัสดีครับ วันนี้วัน ที่ 22 ใกล้เมษาเข้าไปทุกที วันนี้มาแนะนำนำเสนอ vigo champ vigo champ ฮะ vigo champ ปี 2013 คอกแม็กไลเนอร์แม็กไลเนอร์ใหม่เลยนะฮะ แม็กไลเนอร์ใหม่เลย ซื้อรถแถมเด็ก
ฮะ
ๆ นะฮะ
ซื้อรถแถมเด็กๆไม่
แม็กไลเนอร์ใหม่เลย ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ vigo champ หัวเดียว ปี 2013 นะครับ ปี 2013 เราจะทำราคาให้หงายท้องเลยผ่อน 3,800 บาท นะฮะ ผ่อนเดือนละ 3,800 บาท รถเป็นรถ wrap ติ๊กเกอร์นะฮะ สีเดิมเป็นสีเทา นะฮะ wrap ติ๊กเกอร์ นี่ที่เห็นเป็นสีน้ำเงินนี่ wrap ติ๊กเกอร์มาเราขี้เกียจลอก ก็ขายแบบนี้เลย เพราะว่าเราขายถูก ขายถูก ขายถูกให้ ไฟหน้าใหม่ๆกันเลย หน้าแชมป์ vigo champ เครื่อง 2.7 เบนซินนะฮะ เครื่อง 2.7 เบนซิน แอร์เย็นเจี๊ยบ ไมล์120,000ไมล์120,000เบาะเบอร์นี่เดิมมาก เบาะเบอร์หนังเบาะหนังนะ เป็นตัวเบาะแยกนะครับ เป็นตัวเบาะแยกนะครับ ตัวแชมป์เบาะแยก เป็นตัวแชมป์เบาะแยกโอ้แอร์เย็นฉ่ำเลย แอร์เย็นมาก ลงไปในสะอาดนะฮะ ลงไปในสะอาดรถพร้อมใช้งาน 2.7 เบนซินนะครับ 2.7 เบนซิน รถเดิมเป็นสีเทา สีทองอะฮะ สีทองเราก็ลงเป็นสีเทานะฮะ ลงเป็นสีเทา ผ่อนเราขาย 189,000 บาท 189,000 บาท ลูกค้าจะตกผ่อนเดือนละ 3,800 บาท นะฮะ 3,800 บาท ผ่อน 3,800 บาทอ่ะ เหมือนซื้อมอไซค์อ่ะ แล้วก็ มีคอกให้ มีแม็กไลเนอร์ให้ใหม่เลยนะ นี่แม็กไลเนอร์ใหม่เลย
คุณเนี่ยตามกัน
แม็กไลเนอร์ใหม่กริบแม็กไลเนอร์ใหม่กริบเลยแม็กไลเนอร์ใหม่กริบอันนี้ของเล่นเด็กๆนะ อันนี้ของเล่นเด็กๆ ให้เด็กเขาชอบ
ถอยหลังไปเลย
เล่น
วิ่ง
มีคอกให้ด้วย พร้อม
อ้าวคุณติดแล้ว
หากิน
ต้องคุณตาย
พร้อมใช้งานหากิน vigo เบนซิน 2.7 ปี 2013 ปีใหม่นะ คุณลูกค้าได้ผ่อน 3,800 บาทนี่ก็โอ้โห
เพราะว่าพี่เป็นบอส
ก็เหมือนซื้อมอไซค์อะแต่หากินได้ด้วยอะผ่อน 3,800 นี่ตื่นเช้ามาก็ โอ้ ไม่เครียดนะฮะ ไม่ได้ผ่อน 6,000 6,000 เครียดไหมครับ เครียด รถเราก็ขายตามสภาพนะฮะ มีจะรอยบุบนิดหน่อย มีสีถลอกไม่ใช่สี มีติ๊กเกอร์ถลอกนิดหน่อยนะฮะสำหรับใครที่เป็นแบบเทพๆแบบ อีโก้สูงรสนิยมสูงไม่ต้องมานะฮะ เรารับสมัครเฉพาะ ลูกค้าที่คิดว่า เอ้ย ผ่อนถูกๆ เอาไปใช้งานได้เลย รถเดิมๆไม่มีชน นะฮะ รถเดิมๆคัสซีเดิมไม่มีผุ
ไม่มีบอส
รถซีเดิมไม่มีผุนะฮะ คัสซีเดิมเดิมแน่นอน ไม่มีผุแน่นอน คัสซีเดิมไม่มีผุนะครับ ไม่มีผุ ห้องเครื่องเดิม ในประตูข้างนี้ยังไม่ได้นั่นเนาะ ก็ปกติก็เบาะหนังไมล์125,000 โลนะครับ 125,000 โลถามว่าไมล์แท้ไหม ผมไม่ได้เคลียร์นะฮะดูแต่ดูสภาพแล้วก็ ถ้าแท้ก็ฟุกไปแต่ลดราคาแบบนี้ไม่ต้องไปซีเรียส ซีเรียสที่ผมบอกว่าชนหรือไม่ชน <coughs> ดีกว่านะฮะ ชนไม่ชนดีกว่าผ่อน 3,800 บาทเครื่องเบนซิน 2.7 นะฮะ เบนซิน 2.7 โอ้เดิมแน่นอนนี่ฝาโปรงเดิม สติ๊กเกอร์เดิมไม่เคยพ่นสี คานหน้าเดิมเนี่ยมี mark มี mark พี่มาร์ค พี่มาร์คครับพี่มาร์คพี่มาร์คนี่ ตัวเลขคมๆถลอกเดิมๆพี่มาร์คพี่มาร์คต้องเรียกพี่มาร์คโอ้น็อตไม่ขยับ โอเค คุ้มครับคุ้มครับกันนี้คุ้มน็อตไม่ขยับเลยโอ้โห สวยจริง ฝาโปรงไม่เคยขัน ฝาโปรงไม่เคยขันครับฝาโปรงไม่เคยขันมีแก้มข้างนี้เคยขัน เอ๊ะแต่ขันเพราะอะไรเนาะเพราะตัวในไม่ขัน ตัวในไม่ได้ขัน ตัวในไม่ขันก็แสดงว่าไก่ เครื่องนิ่งๆนะฮะ 2.7 เบนซินผ่อน 3,800 บาทราคาเต็ม 189,000 บาทนะครับ รถเดิมไม่มีชน 1,000,000% เครื่อง 2.7 เบนซินนะฮะฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกัน ฟรีดาวไม่ต้องถามว่าดาวเท่าไหร่ไม่ต้องดาวเอาไปใช้เลยขับฟรี30 วันถ้าที่อื่นบอกว่าขับฟรี 4-5 เดือนนี่อย่าไปเชื่อ เพราะมันจัดเกินไหมคุณผมไม่จัดเกินอยากให้ลูกค้าผ่อนแค่ 3,800 บาท มีคอกพร้อมๆนะฮะมีคอกมีอะไรพร้อมเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดแบล็คลิสต์ไม่ต้อง